สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับร้านหรั่งแฮร์คัทเรื่องของผม มื้อนี้มาตัดผมให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็แล้วกันครับ กับทรงรองทรงกลาง ขั้นแรกฉีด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 ผมให้เปียก ฉีดผมให้ชุ่ม ฉีดให้มันเปียกจัดทรง ฉีดบ่ให้แล้วมันไงเข้าดัง <laughs> ฉีดให้มันเปียกเพื่อบ่ให้ไงเข้าดังนะครับ ฉีดครับฉีดรอบหัว ฉีดแล้วก็หวี ฉีดแล้วก็หวี วางไว้ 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 หยิบอุปกรณ์ต่อไป ขั้นแรกใส่เบอร์ 1ครับ ตัด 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 เก็บขอบเบอร์ 1 เก็บขอบ เก็บขอบครับผม เก็บขอบไปเรื่อยๆนะครับ เก็บขอบไปเรื่อยๆ โดยฟันรองเบอร์ 1 ตีนสิเอาแค่เบอร์ 1ก็พอครับ เพราะว่าเพื่อให้ขอบเด่น ยามกันขอบเพื่อให้ขอบมันเด่นขึ้นมานะ ความหมาย กันไป ส่วนมากสิบ่จับหัวลูกค้านะครับ รอบหัว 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 เก็บแค่ตีนครับ เบอร์ 1 เก็บแค่ตีน รอบหัว รอบหัว จึ๊บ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  วับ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  โว้ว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  ต่อมาใช้หวีครับ หวีนี่ใช้หวีเป็นหวีปกติธรรมดา หวีเบอร์ 1ครับ เก็บขอบขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะว่าบ่เต็มหน้าหวี เพราะว่ามันเป็นรองทรงกลางนะครับ ตัดไปครับ เก็บขอบไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากผมสิใช้ <coughs> แบบตัดเปียกนะครับ หนึ่ง วิธีที่ดีของการตัดเปียก หนึ่ง เป็นทรงง่าย สอง บ่ไงเข้าดังนะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บขอบไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตเบิ่งผมสิใช้แบตเตอเลี่ยน หนึ่ง สำหรับฟันรองต่างหาก สอง สิใช้แบตเตอเลี่ยนกับใช้กับหวีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ สิแบ่งหน้าที่กัน หนึ่งก็คือเพื่อหนึ่ง แบต รักษาแบต รักษาการใช้งานของแบตเตอรี่ของแบตเตอเลี่ยน เครื่องนั้น เก็บไปเรื่อยๆครับ อันนี้มันบานก็เลยตบ ใช้แบตเตอเลี่ยนตบลงนิดหนึ่ง เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ
อันใดมันจี้ก็ตบ ตบลงไป ตบลงไป เก็บขอบครับ เก็บขอบ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บได้ทีละเส้นอีก ตบครับ ตบ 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 มันจี้บ่ ตบลงไป ตบลง เพื่อความสวยงาม เพื่อความสบายตา เก็บไปเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บ เก็บไป ยืนบังกล้องอีก เก็บไป ย่างเข้ามามันจี้อีก ตบมันลงไป ตบมันลงไป มันจี้ออกมาสิตบ ตบ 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 อันนี้เพื่อความเคยชิน ย่างไปเบิ่งทางพุ้น แล้วก็มาเก็บทางนี้เพื่อให้มันเท่ากันนะจ๊ะ ฉีดน้ำอีก อันนี้หวีมันตักบ่ขึ้นนะครับ ก็เลยฉีดน้ำเพื่อที่สับให้ผมบางลง สับปลาย สับแค่ปลายนะครับ สับแค่ปลาย เพราะว่าหวีมันตักบ่ขึ้น สับออก สับออก สับแค่ปลายครับ เพื่อให้มันบางแล้วก็ใช้หวีตักเก็บขอบอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็หยิบหวีมาอีก เก็บขอบอีกเทื่อหนึ่ง เมื่อกี้หวีมันสอดบ่ขึ้นแล้ว ก็เลยสับปลาย เพื่อที่ให้หวีสอดขึ้นได้ เก็บขอบเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้มันรกแหน่ก็ปัด แนวปัดออก ปัดออก ปัดออก ปัดออกเพื่อให้เห็นไรผม ปัดทำความสะอาดกันเล็กน้อยนะครับ วางไว้ปึ๊บ มากันขอบกันบัดนี้ เพื่อความสวยงาม ส่วนมากผมสิใช้เบอร์ 1 จบที่เบอร์ 1 เพราะว่ายามกันขอบมันจั่งสิเด่นนะครับ นี่กันขอบ อาจารย์ว่าเป็นสระอาว่าซั้น อาจารย์ว่า ยกขมับเป็นสระอา กันขอบเพื่อความสวยงามนะครับ ไปเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าวก็ได้ บ่ต้องไปแก้ดู๋ จบเป็นหม่องๆ ไปนะครับ กันขอบ กันขอบ นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคบางคน เทคนิคแต่ละคนก็บ่คือกัน กันเป็นสระอา กันขึ้นไป กันโค้งปั๊บ โค้งปั๊บ ปั๊บ พู้นแหล้ว ส่วนมากผมสิเป็นจอนแหลม เพื่อความสวยงาม กันเข้าไป กันเข้าไป โค้งตามหู โค้ง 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 ระวังหูเขานำ นั่น โค้งไป เนี่ย มายืนบังกล้องกูบัด เบิ่ง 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 พู้นแหล้ว เห็นบ่ ความสวยขึ้นมาทันที ว่าต่อไป มีไส้ 0.5 ไส้พันรอง 0.5 ขอบให้สุด เพื่อที่เก็บตีนข้างหลัง อาจเป็นเทคนิคของผมก็ได้ แต่ผมมักจั่งซี้ เก็บขอบข้างหลังสิ เพื่อให้มันเงา